สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเมื่อนี้เนาะค่ะก็เป็นวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะเมื่อนี้แม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ธุดงค์เนาะค่ะเพื่อจะพาท่านผู้ชมมาติดตามรับชมแนวทางต่องวดปู่ธุดงค์กลางป่าเนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มาเบิ่งมาฟังน้ำกันเนาะค่ะว่าปู่ธุดงค์จะได้แนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมขันน้ำมนต์ปู่จะได้ตัวใดมารับชมรับฟังน้ำกันค่ะ
นมัสการครับผม
ค่ะการนมัสการเจ้าค่ะ
อ่า
ครับปูสั่งมาจะมาให้ปูอีกสองดวง
ๆเออ
หาปูอยากติดอาทั้งหน้าครับผมเหลียวเบิ่งแล้วหาติดทั้งหน้ามันจะได้แจ้งยามมื้อคืนแน่ครับลองเบิ่งหาปูได้ใส่อีกแต่แต่ว่าจะเอามาให้อีกสองดวง
เออ ได้อยู่มาโลด
ครับผมพี่คำมันแจ้งดีปู
แกงเมื่อคืนก็บ่ค่อยได้ใช้ไฟฟ้าได้ใช้แต่ไฟ
ครับ ใส่แต่โซลาร์เซลล์เนาะปูเนาะพอได้แจ้งมันแจ้งดีอยู่แม่นบ่ปู
บ่ได้อยู่
เพิ่นถามอยู่ว่าแจ้งบ่ว่าซั่นแจ้งอยู่ปูว่าแจ้งดีอยู่ครับเดี๋ยวมารอบหน้านี่ละปูของจะมาถึงมื้อนี้ละเดี๋ยวผมจะมาให้ปูอีกสองดวงครับพอให้แสงสว่างพอให้มันแจ้งเนี่ยมื้อคืนเพราะว่านี่นี่มันก็นะครับให้ห้าปูอยากติดทางเขาคุณเนาะปูเนาะครับ
ตอนนั้นแต่ใช้โซล่าร์บ่ค่อยได้เปิดไฟดอก
ครับปูแจ้งดีเนาะปูเนาะ
อาปูค่ะ
แต่ห้องน้ำห้องก็มีแต่โซล่าร์เท่านั้นนะ
ครับ
จอมปลวกก็ขึ้นอยู่อันนั้นค่ะ
อ๋อมันจะขึ้นซะ
โอ
อื้ ม
จอมปลวกคือนั่นปูบ่ได้เอาเหล็กบ่ได้เอาธูปมาให้ปูจุดให้เนาะจุด
อันนี้บ่อันนี้
จุดใส่จอมปลวกเลยบ่
จุดใส่จอมคอเพิ่น
จุดขอจากจอมปลวกแล้วค่ะ
นะปูเอาปู
มันก็แค่ฮะ
งวดนี้เป็นยังไงงวดเนี่ยได้เฮ็ดบ่มีขันน้ำมนต์บ่ปู
อืม
เอาปู
มันก็นี่อยู่แต่ว่าตัวนี้ไปเขียนให้เขาบ่ได้ส่งให้เพิ่นเขียนเพิ่นส่งไปให้แต่ไอ้ตัวในบัตรในขันขันซื่อๆนะ
ครับ ครับปู
แต่เพิ่นบ่ได้ส่งไปให้
บ่ได้ส่งไปให้ติปูเอาเนาะครับมาเบิ่งน้ำกันโอ้โอ้ยปูอย่ามาหาศูนย์มาหลอกหลอนแต่ผมเลยครับปูอยู่นี่
เจ็ดศูนย์คือของกันดีนะ
หาศูนย์เจ็ดศูนย์ป้าดท่านผู้ชมคือเห็นคักแถบาทนี่
ห้าสองห้าสองศูนย์เจ็ดเอา
นี่ครับท่านผู้ชมเอาเบิ่งคักๆคือไม่เห็นคักแถปู
อืม
เห็นชัดแท้นี่ไหม
เออ
อืม
บนเจ็ดไปซะ
ครับ
วิ่งเจ็ด
บนวิ่งเจ็ดเลยบ่ปู
ล่างวิ่งสอง
ล่างวิ่งสองเอาจังไหนคือจะวิ่งสองนี่บ่สองนี่บ่
เออ
ครับอืม
ล่างวิ่งสอง
ปูจับให้ตัวใดครับปูเขียนเป็นตัวใด
ฮะ
ครับ
ว่าหาเจ็ดศูนย์ห้าแนว
หาเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
ครับ
อืม
ปูว่าหาเจ็ดศูนย์
ว่าหาเจ็ดศูนย์กับสองเจ็ดศูนย์
ว่าหาเจ็ดศูนย์กับสองเจ็ดศูนย์นี่เลขสองบ่ปูจับคู่ก็จะได้หาสองเจ็ดสองหาศูนย์เจ็ดศูนย์ทั้งตัวนี่เนาะปูเนาะ
เอ๊ะเดียวกันนี่เดี๋ยวนี้
ครับนั่นเพิ่นคือ
นี่ติดกันแน่ๆเด้อ
อ่าเพิ่นคือเกี่ยวกันดีแท้ปูเนี่ย
อืม
สอง
อืม โอ้เห็นคัก เนาะปู
สี่ตัวหนึงเนาะค่ะ
สี่ตัวครับท่านผู้ชมมีเลขห้า
เฮ้ยมันเดียวกันนี่นะสองเจ็ดศูนย์กับ สองห้านั่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม เอาเดียวเบาเท่าจะเขียนตัวเลขให้ท่านผู้ชมเห็นชัด ปูว่าก็คือห้าเจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์มาปู บ่มันเจ็ดห้าศูนย์มาปู
บ่ต้องเอาดอกแค่นั้นบ่ต้องแต่สิว่าอยู่ในนี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม เอาท่านผู้ชมมีสองเจ็ดศูนย์นะครับ มี
เอาตามนี่ล่ะ
เจ็ด เจ็ดนะปูเนาะมันก็เห็นเลขสี่ตัว
สองเจ็ดศูนย์สองเจ็ดศูนย์นี่ล่ะ
ครับผม
สองเจ็ดศูนย์
อืม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเบิ่งคัก
ล่างก็ สองเจ็ดสองห้าว่าซั่น
สองเจ็ดสองหามันจะปู
ๆค่ะ
บนวิ่งเจ็ดปะปู
อืม เจ็ดหลักสิบ รูดรถไม่ได้
ปูธุดงค์
เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดเก้ารูดเลย
โอ้มักเจ็ดบ่ค่ะ ปูว่าปูมักศูนย์ ปูว่า
รูดเลย
หลักเจ็ดรูดเลยปูว่า
ครับ
เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดเก้า ถ้าถ้ามัก รูดว่า
ค่ะ
ถ้ารูด
ครับวิ่งวิ่งตัวใดกับปู
เจ็ด
วิ่งเจ็ดปูว่าท่านผู้ชม
เจ็ดบน
วิ่งเจ็ดบน
เจ็ด เจ็ดสิอยู่หลักสิบ
ปูว่าวิ่งเจ็ดบน นะครับสองเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ หรือผู้ใดมักหาเจ็ดศูนย์ก็ได้ได้อท่านผู้ชมเด้อนี่ ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ
ใช่แต่
อืม เอาบ่าวเท่า
ไม่แต่ดอกเลขสี่ตัว
อ่าแค่นี้เลขมันมีสี่ตัวสองตัวนี่กะนี่ครับท่านผู้ชมจับสองตัวกะ
ค่ะ
สองห้า
เจ็ดศูนย์นะปู
อืม
ห้าศูนย์ แล้วก็สองห้าปะปู
สองห้า สองเจ็ด
สองเจ็ด
อันนั้น
แค่นี้ครับผม
เจ็ดหาบ่ตัดบ่จ้ะ
ฮะ
เจ็ดห้า
ตัดให้เพิ่นโลดเจ็ดหา
อ่าเจ็ดห้านะปูเนาะ
บ่ต้องกลับดอกบ่กลับ
ค่ะ
เอาบ่กลับตรงๆเลยบ่ต้องกลับ
ตัดบ่ปู สองตัวไหมปูเจ็ดห้าไหมครับเขียนให้เพิ่นนำ
ปูว่าบ่ ปูว่าเอาตรงๆบ่ต้องกลับว่าซั่น
โอเค
นี่เจ็ดห้านะครับมันจะจับจับวินในสี่ตัวนี่ท่านผู้ชม นะครับ อืม
บ่ต้องทอน
เห็นชัดนะครับสาธุเด้อให้ได้โชคนำปูอีกนะท่านผู้ชมพี่น้องบ่าวเฒ่าก็จะได้มี อ่าทุนเพราะว่าซื้อเสาให้ปูนำ
เนี่ย
เอาเอาเอาแต่ไฟมา
ฮะ ฮะอ่านั้นทานเขียนเขาเสียนเมื่อไอ้มันเอาตันเดี๋ยวก็ซื้อบ่ถือกัน
เมื่อใดปู
วัดผ่านมา
งวดก่อนนี่บ่คะ
งวดก่อนบ่โอ
ว่า เขียน
อ๋อ
้ย
กันนะ แล้วเขาซื้อบ่ถือกันบ่ได้ส่งให้
บ่าวไอ้ปูมาส่งให้ผมเนี่ยเว้ย
ส่งให้แต่อยู่ในขันบ่ได้ส่งให้
อืมปูส่งแต่ในขันน้ำมนต์ให้บ่าวเฒ่านี่ท่านผู้ชม
เขาพากไปซื้อแต่สิบแปด
อืมแปดสองไม่ได้ตัดซื้อในงวดที่แล้วครับท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายปูได้ปูให้สองหนึ่งแปดถ้าตัดนะปูเนาะ เอา นี่แคปหน้าจอท่านผู้ชม นะครับเนาะ บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้วปู่ธุดงค์กลางป่านะครับ วิ่งปูวาเด่นที่เจ็ดมันจะบอศูนย์ม่อปูศูนย์คือโตเมืองเกิงอยู่เนี่ย
ก็เลยต้องว่ารูด
งามเนาะศูนย์กับเจ็ดได้ไหม
อ่า
รูดหน่อยรูดศูนย์
เห็นชัดๆเลย
รูด
มักตัวใด
ค่ะ
ศูนย์
ก็ส่งเอา
เจ็ดกับศูนย์มันว่าปู
แต่เจ็ดศูนย์หาเจ็ดเก้า
อ่า อ่า วิ่งเจ็ด
แต่วิ่งเจ็ดบน
บ่ล่องศูนย์บ่ปู
อืม
เจ็ดอย่างเดียวบ่ปู
เจ็ดอย่างเดียวต้องลง
เจ็ดอย่างเดียว
ศูนย์
เน้นจะคือหาศูนย์นี่เนาะปูเนาะ หาศูนย์มาอีกแล้วท่านผู้ชมเห็นชัดโอ้ยบ่าวเฒ่า
สิวนออกจนได้แต่มันบ่ออก
จะวนออกจนได้บ่ปูเนี่ย อืม นะครับ เอาตัวร่องหาผู้ใดมักวิ่งเจ็ดรองศูนย์ ศูนย์มันชัดไหมท่านผู้ชมร่องไว้ หาผู้ใดมักเลขวิ่ง นะครับเห็นชัดนี่ เลขมีเลขมีแค่สี่ตัวเลขมี ห้าสองเจ็ดศูนย์นะครับเลขนี่ ห้าสองเจ็ด ศูนย์เลขมีคีมีแค่สี่ตัวเท่านั้น ครับบ่าวเฒ่าเขียนไว้ให้นำ
ตีเป็นตัวใดระว่าบ่จักคือกันนะมันเด็กยังไง
อ่านะครับ จับวนเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่ครับเลขสี่ตัวนี่ นะครับสามตัวปูไว้ให้เขียนแค่นี้สองเจ็ดศูนย์กับเจ็ดห้าศูนย์นาะปูเนาะ
เออ
นี่ครับผม
อันนี้นะมันเขียนไปหลายตัวหลายมันหลาย
อ่า นะครับผมเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์สองห้าสองเจ็ดเจ็ดห้าจับวนเอาในนี่เด้อพี่น้องเด้อนะบ่าวเฒ่าเขียนจับวนให้นี่นี่ในชุดขันน้ำมนต์นี่ นะครับ ท่านผู้ชมครับเห็นปวกจอมปลวกขึ้นมาพี่น้อง เห็นไหมครับผม นะครับปวกจอมปลวกขึ้น ขึ้นกุดปู <laughs> ปูให้ปล่อยเพิ่นขึ้นเลยบ่ปูเนี่ย
บ่ออกเรื่อยอยู่
บ่เอาออกยืนมาปู
คนใหญ่เป็นออกเลย
ครับนี่จอมนี่ปูปวกขึ้นพี่น้อง ครับเนาะปู
สองห้าสองเจ็ด
ครับ จัดหนักตัวใดปูให้บ่าวเฒ่าจัดหนักตัวใด
นะ นี่ละสองเจ็ดศูนย์นี่ละ
เอาตัวใดหนัก สองเจ็ดศูนย์นี่บ่ปู
อืมมาเลย
นำโหลดปูว่า
ร้อยคูณร้อย
<laughs> จัดหนักเลยสองเจ็ดศูนย์นี่เจ็ดห้าศูนย์ห้าศูนย์มาอีกแล้วท่านผู้ชม
ร้อย ร้อยคูณร้อย
<coughs> เอาหาได้โชคนำปูอีกนะพี่น้องเนาะ ครับ เพื่ออะไรมาทำบุญน้ำปู
บ่ถือกระสั่งพิซซ่าถือกระสั่งพิซซ่าคือเก่า
<laughs> สั่งพิซซ่ามากินเลยปูว่า
<laughs> สั่งพิซซ่ามากินทาเลยปัว
ถือกระสั่งบ่ถือกระสั่ง
สื่อกระสั่งนะปูสั่งลาบแล้วปูไม่กินทานเนี่ยเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วแต่
ครับกราบขอบคุณขอบคุณปูนะครับ พอกันคลิปหน้าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุข
เอาค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเนาะค่ะแนวทางขันน้ำมนต์ปู่ธุดงค์เนาะค่ะท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาก็แล้วกันเนาะค่ะ ค่ะปูกระแปออกมาให้เนาะค่ะปูว่าวิ่งวิ่งเจ็ดเนาะค่ะวิ่งเจ็ดร่องศูนย์เนาะค่ะจับคู่ให้ ชุดสามตัวก็จะมีสองเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์เนาะค่ะ ชุดวินสี่ตัวมีห้าสองเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ ปู่ตัดออกมาให้เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์สองห้าสองเจ็ดเจ็ดห้าเนาะค่ะ เน้นที่เจ็ดศูนย์กับห้าศูนย์ค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ